เผาคบไฟ ในถ้ำหินลึกที่มีแสงไฟฟ้า เพลิงไฟจากคบไฟส่องแสงสีส้มเต้นไปมา ชายผู้หนึ่งถือคบไฟเข้าไปใกล้หญิงสาวที่ถูกผูกติดกับเสาหิน เปลวไฟร้อนจัดเต้นไหวใกล้ใบหน้า เขาเอาไฟใกล้แก้มของเธอ ความร้อนทำให้ผิวหนังเริ่มแดง ขนตาและผมไหม้ไปเป็นชิ้นๆ กลิ่นเนื้อและผมไหม้ลอยในถ้ำเขาเอาไฟแตะผิวหนังเพียงเล็กน้อย ผิวหนังไหม้ทันที เปลี่ยนเป็นสีดำ ลอกออกเป็นชิ้นๆ เนื้อใต้ผิวหนังเผยให้เห็น สีแดงเข้มและเปียกเลือด เขาเอาไฟเผาต่อไปที่หน้าผาก ผิวหนังหน้าผากไหม้และหดตัว เขาเอาไฟเผาดวงตา ลูตาซ้ายระเบิดจากความร้อน ของเหลวข้างในตาไหลออกมาตามแก้ม เปลือกตาไหม้เป็นสีดำ เหลือแต่โพรงตาว่างเปล่า ไฟเผาดวงตาขวาต่อ ลูกตาละลายและไหลออกมา ผสมกับเลือดและน้ำตา ใบหน้าเปื้อนด้วยของเหลวสีแดงและใส เขาเอาไฟเผาจมูก จมูกไหม้และเปลี่ยนรูปร่าง เขาเอาไฟเผาปาก ริมฝีปากไหม้และแตกเป็นรอย ฟันด้านหน้าร้าวจากความร้อน ลิ้นบวมและไหม้ เลือดไหลออกมาจากปากเป็นฟอง ใบหน้าทั้งหมดไหม้จนไม่เหลือผิวหนังปกติ กลายเป็นเนื้อไหม้สีดำและแดง บางส่วนเป็นแผลลึกจนเห็นกระดูก เขาเอาไฟเผาคอและอก ไฟลุกไหม้เสื้อผ้า ไฟเผาผิวหนังที่อกและแขน เนื้อไหม้และหดตัว กลิ่นเนื้อไหม้แรงขึ้น เขาเผาต่อไปจนใบหน้าและร่างกายเป็นแผลไหม้ทั้งหมด เหลือแต่เนื้อสีแดงที่ยังคงมีควันลอยขึ้น